หามายาคือพระมารดา และพระบิดา พระบิดาคือพ่อ พระบิดาคือ
เจ้าชายสุทโธทนะ
พระเจ้าสุทโธทนะ
ใช่ พระเจ้าสุทโธทนะ
สิทธัตถะแปลว่า
ความสำเร็จ
พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่ออายุกี่พรรษา
80 พรรษา
โอเค คุณธรรมจากเรื่องวันนุปถชาดกคือ วันนุ วันนุ
วันนุ
เออ วันนุ นายกองเกวียนอะ วันนุปถชาดก คุณธรรมจากเรื่องนี้คือ
คนอินเดียใช่ไหม
ใช่ คือ ความ
สำเร็จ
ความเพียร
ความเพียร
คุณธรรมจากเรื่องวันนุก็คือความเพียร นายกองเกวียนเป็นผู้ที่มีความ
กตัญ
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
<laughs>
เหตุใดชาวกองเกวียนจึงต้องเดินทางในเวลากลางคืน
อากาศเย็น
ในเวลากลางคืนใช้สิ่งใดในการนำทาง
ดวงดาว
เรื่องสุวรรณสามชาดกแสดงถึงคุณธรรมใด
ความกตัญญู
สุวรรณสามเป็นผู้ที่มีความ
กตัญญู
ใครเป็นผู้ยิงธนูอาบยาพิษถูกสุวรรณสาม
พระเจ้ากัปปิยะ
โอเค พ่อของแม่คือ
ตา
แม่ของแม่คือ
ยาย
พ่อของพ่อคือ
ปู่
แม่ของพ่อคือ
ย่า
น้องของแม่คือ
น้า
น้องของพ่อคือ
อา
พี่ชายของพ่อกับแม่คือ
ลุง
พี่สาวของพ่อกับแม่คือ
ป้า
สมาชิกในครอบครัวจะต้องมีความ
ผูกพันกันโดยสายเลือด
โอเค โครงสร้างของครอบครัวประกอบไปด้วย
พ่อแม่
หน้าที่ของลูกคือ
เชื่อฟังพ่อแม่
เราจะปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้อย่างไร
ช่วยงานบ้านพ่อแม่
ใครมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นในครอบครัว ทุกคนในครอบครัวนะ
ทุกคนในครอบครัว
โรงเรียนคือสถานที่ คือสถานที่อะไร
ไปใส่เข้ามานี่ ศึกษาหาความรู้
นักเรียนมีหน้าที่
ใจเรียน
โครงสร้างของโรงเรียนประกอบด้วย
ผู้อำนวยการ
รวมทำการบ้านมาส่งครูทุกครั้งแสดงว่ารวมเป็นคนที่มีความอะไร
รับผิดชอบ
โอเค ถ้าเราทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงจะทำให้เกิดความเป็น
ระเบียบ
ระเบียบเรียบร้อย
นั่นน่ะ เอาตัวนั้นน่ะ 1 ปีนั่นน่ะ
1 ปีมีจำนวนกี่วัน เอ้ย บ่แม่น 1 ปีมีจำนวน 365 วัน ถูกหรือผิด ในปฏิทินบอกจำนวนวัน 7 วัน ถูกหรือผิด วันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์ ถูกหรือผิด ผิด เพราะว่าวันแรกคือวัน
อาทิตย์
ปฏิทินบอกเวลากับเราไม่ได้ ถูกหรือผิด ปฏิทินบอกเวลากับเราไม่ได้ ถูก ถูก เออ เพราะว่าปฏิทินบอกวันเดือนปี วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นการนับแบบจันทรคติ ถูกหรือผิด
ถูก
ถูก สีแดงเป็นสีประจำวันเสาร์ ถูกหรือผิด ผิด เพราะว่าวันเสาร์คือสีอะไร
ม่วง
โอเค เดือนธันวาคมมี 31 วัน ถูกหรือผิด
ถูก
โอเค วันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ ถูกหรือผิด
ถูก
เดือนมิถุนายนมี 30 วัน ถูกหรือผิด
ถูก
1 ปีมี 12 เดือน ถูกหรือผิด
ถูก
โอเค เยี่ยม เรียบร้อย